แปลกยื่นใบลาออกเป็นขนมเค้ก ยาดองศพมนุษย์ ไฮโซยกทรงน้ำแข็ง จริงหรือไม่ออกไนแย่งงานมัคคทายก
กระดูกคนตายหลังจากเราแล้ว
เข้าถังครับผม
ไปใส่ไว้ในพลุฮะ แล้วยิงขึ้นฟ้าครับพอพลุแตกโกรธเกิดแตกหมดเลย
ตีข่าวให้งง ชงข่าวให้มั่ว จั่วเละทุกประเด็น ให้เป็นนั่งเทียนเพี้ยนข่าว
สวัสดีครับพบกับเรา4คนอีกแล้วครับกับรายการนั่งเทียนเพี้ยนข่าวครับผม
นั่งเทียนเพี้ยน
โอ้โห
ข่าวฮาๆนะครับผมข่าวที่มีทั้งสาระบ้างไม่สาระบ้าง
ครับ ฮะ
ถูก
เข้ากันไป
ปะปนกันไปกับพวกเรา4คนนะฮะ
ครับผมแน่นอนนะแล้วก็ความสนุกสนานยังมีเหมือนเดิมความน่ารักทะเลนเอิ๊กอักรักยิ้มบุ๋มเข้าไปในแก้มก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม
ครับ
ข่าวแรกของผมครับเผ็ดร้อนแน่นอนครับ
สนุกไหม สนุกไหม เป็นไงฮะกินพริก
สนุก
เฮ้ยทำไมคุณรู้
อ่ะเผ็ดร้อนไงฮะ นี่คือข่าวของเราจับนี่กระดาษแทบไหม้
เป็นได้ไง คุณเป็นหาที่เล่นกันข้างนอกกัน
โอ้โหไม่โอ้โหนี่ไม่ใช่อะไรโอ้ดูใจเขา
ครับผม
ครับผมแล้วมันไม่ยอมเราด้วยนะฮะ เจ้าหน้าที่ตม.ครับ
ตมนี่แปลว่าอะไรครับ
ตีนเหม็น
อ๋อเจ้าที่ใส่รองเท้า
ตม.ตรวจคนเข้าเมือง
อ๋อด่านตม
ตรวจคนเข้าเมืองครับที่ประเทศอังกฤษมาแปลกครับเขาอยากจะลาออก
เออ
ครับ
ก็เลยยื่นใบลาออกแต่ใบลาออกเขาเป็นอะไรรู้ไหมครับ
เป็นไร
เป็นขนมเค้กครับ
ปกติต้องเป็นกระดาษสีขาวนะ
นายคริสนะครับโฮมวัย31 ปี
โอ้โห
ชาวเมืองซอลตันนะฮะผมมณฑล
ซอตัน
แคมบริดจ์นะฮะ
ครับผม
นั่งไขว่ห้างมาก
ใช่ฮะเบี้ยวเลย
เชียร์อังกฤษนะฮะผมเขาเป็น
ครับ
ผู้มีอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองนะครับ
อ๋อ
ครับ
ของสนามบินสแตนสเท็ก
แต่เช่น
นะครับผมลอนดอน
ลอนดอน
ครับผมได้ตัดสินยื่นใบลาออกในรูปแบบของขนมเค้กครับ
เฮ้ย
พื้นเรียบนะครับผมเหมือนคล้ายๆกับกระดาษนะครับผมเป็นไอซิ่งรสส้มสีขาวขนาดใหญ่เลยทีเดียว
ครับ โอ้โห
ที่เขาเขียนหน้าเป็นจดหมายลาออกนะครับด้วยครีมสีดำถูกต้องครับผมโดยมีข้อความว่า
เอาคลิปเขียนเลย ครับ
วันนี้เป็นวันครบรอบ31ปีของผม
นี่บอกเจ้านายนี่บอกเจ้านาย
และผมเพิ่งได้เป็นพ่อคน
มีลูกแล้วด้วยนะ
อ๋อดีใจไง
ในตอนนี้ ผมได้ตระหนักแล้วว่าชีวิตนั้นช่างมีค่าเพียงใด
อืม
และการใช้ชีวิตของผมเพื่อทำบางสิ่งที่จะสร้างความสุขให้แก่ตนเองและผู้อื่นนั้นมีความสำคัญเพียงใด
ครับผม
ด้วยเหตุนี้ผมถึงขอลาออก
ว้าว
เพื่ออุทิศชีวิตและร่างกายของผมให้แก่ครอบครัว
อืม
และธุรกิจร้านขนมเค้กที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง
นี่ไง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 
โอ้ยผัวดี
ทั้งนี้
ครับ
ผมขออวยพรให้องค์กรและเพื่อนร่วมงานจงมีแต่ความสุข
ครับ
และหากเค้กชิ้นนี้ถูกปาก พวกคุณสามารถสั่งได้เพิ่มที่
สั่งซื้อเพิ่ม อืม
อือฮะ
www.mrcake.co.uk ครับ
โอ้นี่ถือว่าได้บอกงานไปเลยนะ
อ๋อคือเหมือนกับว่าจริงๆแบบไม่ให้บัวไม่ช้ำน้ำให้คุณ
ฉลาดนะ
แล้วก็
คือออกโดยที่แบบว่านะ
ครับ
เป็นการโฆษณา
เขาเรียกว่าได้สองเด้งเลยเจ้านายไม่โกรธแถมยังได้ลูกค้าเพิ่มด้วย
ด้วย ใช่
อืม
คนเราเนี่ยเวลาทำงานอะไรนานๆ
ครับ อืม
อืม
แล้วก็บางทีก็อยากจะออกอ่ะบางทีงานเนี้ยเราทำเพื่อเงิน
มันอิ่มตัว
ต้อง
กับงานเนี้ยเราทำเพื่อความสุขเขาอาจจะมีความสุขกับการทำ
แล้วมันอิ่มตัวแล้ว ครับผม ใช้
อืม
ขนมเค้ก
เงินน้อยกว่า
ค้น
ก็ได้
แต่มีความสุข
พบแล้วไงว่าเฮ้ยตรงนี้แหละมันใช่แล้วเหมาะสำหรับเราแล้ว
อ่ะมาข่าวที่สองกันดีฝ่านะครับผมมาเป็นข่าวเขาเรียกว่าข่าวสวยงามเกี่ยวกับเขาเรียกว่าการรักโลกหรือว่าการเขาเรียกว่า
อืมนะ
เขาเรียกว่าสดใสของบนโลกนี้หน่อย
น้องเนย
ครับผม
เออน้องเนยรักโลกเนยจะไม่ทน
น้องเนยแล้วเลิกโลก
แต่อันนี้ข่าวนี้น่ารักแล้วก็สดใสกว่านั้น
ทำไมอ่ะ
ผมคัดมาแล้วครับ
อืม
ศพยาดองศพมนุษย์นะฮะนี่เลยนะครับผม
จะบ้าเหรอเนี่ย
ไม่เดี๋ยว
นะ
อะไร
มันสดใสตรงไหนเนี่ย
อ้าวคุณศพมนุษย์ไงบางคนเนี่ยตายปั๊บเผา100 วันเผา
อืม
บางคนฝัง
ผมไม่อยากรู้ละคุณอ่านเลย
ยินดีครับผม
เออเออ
เป็นยาลึกลับฮะ ที่มีส่วนผสมของศพมนุษย์ดองในน้ำผึ้งฮะ
แล้วทำไมไม่อ่านภาษาอังกฤษด้วยคุณต้องอ่านภาษาอังกฤษด้วย
แมลเฟนแมน ใช่ไหม
เมลิฟิส
แมดฟีดแมน
เมลิฟิสแมนเป็นยาลึกลับ
เป็นยาลึกลับนะฮะแมดฟีดแมนนะฮะ
ครับผม อืม
จากศพมนุษย์ดองในน้ำผึ้ง
เฮ้ย
เดือน 5ซะด้วยอ่ะ
โอ้โหย
ครับผม เรื่อง ปรำปรานี้นะมาจาก
เรื่องอะไรนะเรื่องอะไรเรื่องอะไรขออีกทีเรื่องอะไรนะ
หัวเราะอะไรกันฮะ เรื่องปรำปราเนี่ยใช่ไหม
ไอเรื่องปลาปลา
เรื่องปรำปราเนี่ย
ปลาปลา
มาจากเมื่อคริสตศตวรรษที่ 16 เภสัชโบราณชาวจีนครับ ลี
ลิ
ชิชุ
ชิเซน
ลีชิกเซนนะฮะ
เออ
ได้บันทึกไว้ในหนังสือ บิสโค
เบนเขา
เบสเข้ากามู
เออ กังโม
กังมูนะ
เออ
จากเขาเรียกว่าจากผู้บอกเล่า
ครับ
จากอาระเบียจากนู่นเลยนะ
อืม
ทะเลทรายนะอาระเบียนี่นะฮะ
เออ
ผู้สูงอายุแถวนั้นนะครับผมนะฮะบอกไว้ก่อนนะเขาเนี่ยนำศพ
นำศพ
ไปแช่ดองไว้ในน้ำผึ้ง นี่แล้วก็เขาเรียกว่า เมื่อตายลงเนี่ยนำศพไปบรรจุที่โลงหินครับที่เต็มไปด้วยน้ำผึ้งนะฮะว่ากันว่ารักษาโรคกระดูกหักได้ดีมาก
ครับ
อ๋อเอาศพไปดองแล้วก็ดองเป็นน้ำผสมกับน้ำผึ้งมาแล้วเอามาดื่มอย่างเงี้ยเหรอ หรือไง
ไม่ดื่มครับผม
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ฮะไม่ดื่มฮะคนบ้าอะไรจะดื่มศพ
มาดื่มให้อ้วกครับ
เอาไว้ศึกษาต่อว่าศพเนี่ยว่าข้างใน
เฮ้ยแต่ว่าน้องๆทีมงานบอกว่าดื่ม
ดื่มนะแล้วดื่มสิ
อ้าวนี่ไงเอาดื่มกันเลยเฮ้
อาจจะดองอ่ะต้องดื่ม
ดื่ม
ดื่มดองแล้วต้อง
เดี๋
ดื่ม
ดื่ม
ดื่มจริงใช่ไหม
ยวถามจริงข่าวมึงมะเนี่ย
ข่าวผมสิ
ฮะ
ข่าวของผมเอง
ดื่มใช่ไหม
เฮ้ย
ดื่ม
ดื่ม
ดื่มน้ำในดื่มน้ำที่ดองหรือว่าดื่มศพ
ยาดองไง
ดื่มน้ำที่แช่ศพไว้
ดื่มน้ำที่ดอง
ก็เหมือน
ผสมด้วยน้ำผึ้ง
ทำให้กระดูกแข็งแรงนั่นไง
นี่เวลาแคะเหมือนต้มซุปเปอร์น่ะที่มันเป็นแบบ
นี่ไง มาเนียนเลยเมื่อกี้บอกไม่ดื่ม
มันจะยุ่ยเนื้อมันจะยุ่ย
น้ำเนื้อมันจะยุ่ยหน่อยต้มซุปเปอร์ขาไก่ที่ร้านแม่
เนื้อมันจะยุ่ย
โอ้
ทองดีอ่ะ
ดูเข้าไปสิ
อร่อยมาก
ดู
เดี๋ยวผมบอกตรงนะคุณไม่จำเป็นคุณไม่ต้องหันมาหาผมนะ ผมปวดหัวคุณมาก
สรุปข่าวว่าก็ยาดองอะไรศพแต่ว่าเอามาทานแล้วทำให้กระดูกแข็งแรงความเชื่อเป็นความเชื่อ
ครับผม ประมาณนั้นนะอ่ะข่าวพี่เป็กกี้ครับ
เป็นข่าวที่เสียเวลามาก
ไม่ต้องอ่านเขาเขียนอะไรไม่ต้องอ่าน
ผมเสียเวลาเขามาก
โอเค
ครับ
ก่อนจะอ่านข่าวถามก่อนนิดนึงตอนนี้คุณว่าบ้านเราร้อนไหม
โอ้โห
ร้อนไหม
อากาศเป็นไง
เอาร้อนดิ
ร้อนมาก
หลายเดซิเบลอ่ะ
โอ้โหร้อน
โอ้โหร้อนกันแบบ
เดี๋ยวนี้นะอาบน้ำปุ๊บเนี่ยลงมาจากบ้านเนี่ย เหงื่อออกแล้วอากาศร้อนมาก
ร้อนเขาบอกว่าประเทศไทยว่าร้อนแล้วตอนนี้ประเทศที่ร้อนติดอันดับพอๆกับประเทศไทยเผลอๆมากกว่าด้วยนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่น
โอ้โหร้อนจริงเหรอ
นอกจากร้อนแล้วตอนนี้คุณขาโอ้ผู้ชายนี่คงไม่เท่าไหร่ผู้หญิงนะฮะตอนนี้เดือดร้อนมาก
โอ้ใช่ ทำไมฮะ
มีความเดือดร้อนมากเพราะว่าอึดอัดมันร้อนมากผู้ชายใส่แค่ลิงถูกต้องป่ะกางเกงในเฉยๆก็ว่าร้อนและอึดอัดเหนียวแล้วไหมผู้หญิงเนี่ยต้องใส่ยกทรงด้วย บางทีใส่ยกทรงนานๆเนี่ยทำให้เกิดอาการผื่นคันได้เวลามัน
ถูก
ใช่เวลา
ร้อนๆ
ต้องครับ
มีเหงื่อบางคนแพ้เหงื่อ
นี่ทีนี้นะคะบริษัทอัญชาญฉลาดค่ะนะคะบริษัทนั้นก็คือบริษัทไทอัม
อืม
ได้ค้นพบและพัฒนานะคะเขาเรียกว่าเป็นยกทรง super cool หรือว่าเรียกเป็นภาษาไทยว่ายกทรงน้ำแข็ง
อืม อืม
นี่เพื่อให้สาวๆประเทศญี่ปุ่นนะคะได้คลายร้อนกัน
เอาเหรอ
ใส่แล้วก็แบบว่ามีน้ำแข็งอยู่ข้างในนะคะบอกว่าทำให้ชุ่มฉ่ำแล้วก็คลายร้อนได้นอกจากนั้นนะคะยังคงลักษณะความนิ่มของน้ำคือใส่ไปยกทรงเนี่ย
เออ ครับ
เวลาถอดปุ๊บเอาไปซักเสร็จปุ๊บก็เอาไปใส่ในช่องฟิตไว้วันจะใส่ปุ๊บก็เอามาใส่อ้ย่างผู้หญิงนี่ก็พูดถึงถ้าเป็นกางเกงในก็ยังไม่ร้อนมากเพราะว่าผู้หญิงใส่จีสตริงได้
โอ ครับผม
นะก็คงไม่ร้อนเท่าไหร่
เราก็เอาไอ้พวกไอ้ที่เป็นแป้งเย็นอะทาตรงจีสติงสิ
ฮะ
ดีไหม
ไม่ต้องหรอกไอ้นี่ก็ได้
ดีไหม
ยาหม่อง
ยาหม่องทาตรงเส้นจีสติงไหม
มันเย็นไง
แล้วเผอิญ
เวลาเดินก็ดูดีด้วยถ้าเวลาใส่จีจริงธรรมดาก็เดินแค่อย่างนี้
ครับผม
เวลายาหม่องก็
โอ้
เดินอย่างนี้จะเดินเร็วขึ้น
เดินแบบชาลีแชปปินเลย
จะเดินเร็วขึ้น
เดินแบบ
รีบกลับบ้าน
เวลาพอทับเดินอย่างนี้เลย
รีบ รีบกลับบ้าน
นะเขาบอกว่าอันนี้คลายร้อนได้เขาบอกว่าไม่แน่เดี๋ยวอาจจะมีนำเข้ามาขายถึงประเทศไทยเลยด้วยตอนนี้นะคะของยี่ห้อไทรอัม
ครับผมเย็นสบาย ดีนะดีนะดีนะ
ละหามากเลย
ครับผม
ยังไงใครแบบชอบ
มาช่วงละหามากมาช่วงหน้าหนาว
มาช่วงหน้าหนาว
ครับผมโอ้โห
ครับผมงามไส้เราไม่ต้องขายกันเลยทีนี้
นี่
ครับผม
ลอง
ครับผมไปดีกว่าครับ
ไป
ช่วงต่อไปครับกับข่าว360องศาครับ
ไปเลย
คุณว่าทำไมเลย
ว่ายังไม่จบรายการ
ลาทุกเบรกไงลาทุกเบรก
อ๋อ
สวัสดีครับ และนี่คือทีวี 360 วงขา วันนี้นะครับจะเป็นข่าวของข่าวเศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจประเทศของเรานะฮะตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับและคำตอบส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นคำตอบที่มีความเข้าใจกันยากนะครับทางรายการนั่งเทียนเพี้ยนข่าวของเรานะครับจึงจะแนะนำวิธีการสังเกตเศรษฐกิจว่าอยู่ในเกณฑ์อะไรนะฮะวิธีการสังเกตง่ายมากครับให้ใช้สินค้าเป็นตัววัด เช่นนี้ครับ มะนาวนะครับถ้ามะนาวนะฮะผลิตผลมีไม่มากนะครับส่งผลให้ราคาแพงนั้นหมายถึงช่วงนั้นเป็นช่วงแล้งครับ ถัดมาครับมาม่า ถ้ามาม่าขายดีฮะนั่นแปลว่าคนส่วนใหญ่เงินเดือนยังไม่ออกนะครับผม ทุเรียนฮะถ้าทุเรียนขายดีนั่นแปลว่าละครที่ฉายอยู่ช่วงนั้นเรตติ้งดีมากและ แนะนำนางร้ายนะฮะว่าอย่าอยู่ใกล้ตลาดหรือว่าให้ห่างไกลจากตลาดเลยนะครับ และสุดท้ายนะครับ ถ้าปลากระป๋องขายดีนะครับนั่นแปลว่ามีคนปล่อยข่าวเรื่องน้ำท่วมนะครับ หรือว่าถ้าช่วงนั้นไข่ มีราคาแพงนะครับ ผมว่าหยุดที่ปลากระป๋องดีกว่านะครับ วันนี้ต้องขอลากันไปก่อนมาพบกันใหม่กับ ทีวี 360 วงขาสวัสดีครับ
นี่ฮะนี่คือสภาพโลงศพของ นี่ผมจัดแล้วอันนี้
โอ้แทนใช้โอ้นี่คุณไปจัดถึง
แอฟริกาใต้ ครับผม
ครับผม
เป็นโลงศพแล้วแบกขึ้นเครื่องแล้วก็เตรียมตัวเผานี่เผาพร้อมเครื่องนะ
เผาทั้งเครื่องเลยฮะเหมือนเผาโกเต็กอะไรแบบนั้นแต่แทนที่จะใช้โลงเราใช้เป็นเครื่องบินเอา
ใช่ฮะ ครับผมเพราะเขาไม่ต้องการความร้อนมากร้อนพอดีพอดีแบบพอสุกนิด
อ๋อ
ครับผม
นี่คุณทำเนื้อโกเบหรือเปล่าครับเนี่ย
คุณพ่อ คุณพ่อคะเมื่อไหร่จะกลับคะ
วันนี้พ่อคงกลับดึก ขอโทษนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
Happy Birthday นะคะ
เชื่อมต่อทุกวินาทีที่มีความหมายกับ iPhone 6 บนเครือข่าย TrueMove H 4G ที่ใช้ได้จริงแล้ว 77 จังหวัดทั่วไทย นำ iPhone เครื่องเดิมแลกซื้อ iPhone 6 ราคาเริ่มต้น 5,100 บาท ถึง 31 กรกฎาคมนี้
ทุกธุรกิจมีการแข่งขันสูงนะครับ เพราะฉะนั้นอัญมณีก็เช่นกันแข่งขันสูงมาก การที่เรามีเทคโนโลยีเข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็ทำให้เราล้ำไปกว่าบริษัทอื่น เพราะว่าตัวเองเข้ามาทำงาน 22 ปีแล้ว อยู่ตั้งแต่ยุค เทเล็กซ์อาจจะทันอยู่นะครับเร็วกว่านั้นอีกมาเป็นแฟกซ์ต่อมาคือยุคอีเมลจริงๆยุคอีเมลนี่ทำให้ยอดขาย Beauty Gem ขึ้น 3 เท่าเลยนะครับ ในช่วง 7 ปีเพราะมันเร็วไปหมดทาง Beauty Gem นะครับก็ใช้บริการของทาง True นะครับก็เช่นในส่วนของแน่นอนครับก็คือโทรศัพท์ที่เราใช้ติดการติดต่อสื่อสารโดยระบบของ True และในเรื่องของสาขาเนี่ยเราใช้ในระบบ Real Time นะครับก็มีอะไรเข้ามาก็เรียกได้ว่าใช้หมดนะครับ True เข้าใจลูกค้าศึกษาความต้องการของลูกค้าลูกค้าเองอาจจะไม่ทราบก็ได้ว่าต้องการอะไรถ้าไม่มีเทคโนโลยีธุรกิจสมัยนี้ไปไม่รอดครับ
ช่วงคุยแคะแกะข่าว
ครับผมกลับเข้ามาสู่รายการนั่งเทียนเพี้ยนข่าวครับกับช่วงคุยแคะแกะข่าวครับวันนี้นะครับเรามีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับงานศพครับปกติงานศพที่ท่านเห็นทั่วไปนะครับผมตอนนี้เนี่ยเรามีจัดงานศพแบบแปลกๆแล้วนะครับเกิดขึ้นเพราะทีมงานของอีเวนต์นะครับปกติอีเวนต์เนี่ยก็จะไปจัดงานตามงานลื่นเริงงานนู้นงานนี้นะครับผมแต่ตอนนี้นะครับผมทาง organize เนี่ยมีการจัดงานศพด้วยนะครับผมซึ่งงานศพเป็นงานศพแบบแปลกๆครับบางทีงานศพที่ คนชอบมอเตอร์ไซค์แล้วเกิดเสียชีวิตนะครับผมเจ้าของงานเนี่ยก็เลยรู้ว่าเอ้ยคนนี้รักมอเตอร์ไซค์มากก็เลยให้ไปนั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์นะครับผมแทนโลงศพงานศพนี่แปลกๆเยอะมากครับทำให้เรื่องราวของเขาเรียกว่ามัคคทายกวัดนะครับผมไม่พอใจครับเพราะว่า organize เนี่ยเริ่มมาเกี่ยวข้องในเรื่องราวของวัดทำให้มัคคทายกเนี่ยไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีที่จะทำมาหากินด้วยนะครับผมวันนี้ครับเราเลยหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาครับและตอนนี้ทั้งสองท่านอยู่กับเราแล้วนะครับและนี่นะครับผมคือคุณแจ็คนะครับผมครีเอทีฟนะครับผมวัยรุ่นไฟแรงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และ นี่ครับคุณลุงหลุยนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
อุปนายกสมาคมผู้ประกอบการมัคคทายกกลุ่มประเทศไทย AEC ครับ
ครับผมนะครับตอนนี้เราก็กลุ่มของเราก็เริ่มเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับแต่จริงๆแล้วพอจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็เกิดปัญหาครับ
ฮะ ทำไมฮะ
เกิดปัญหาเกี่ยวกับรายได้ของทางวัดครับแต่จริงๆแล้วนะครับเราเนี่ยนะกลุ่มของเราเนี่ยทำด้วยใจครับทำด้วยความศรัทธาทำเกี่ยวกับพุทธศาสนาครับเราไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์เงินทองแต่พวก organize นี่ครับ
ทำไมฮะ
เอาเรื่องเงินทองเอาประโยชน์เอาทุกอย่างเข้ามาสู่ ทางวัดของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่
ตาลอยครับผมคุณลุงหลุยคุณลุงหลุยมองอะไรคุณลุงหลุยแล้วเนี่ย
ผมก็พูดแล้วจินตนาการไงครับ
อ๋อคุณลุงครับผมถามนิดนึง งานศพเนี่ยบางท่านอาจจะรู้อยู่แล้วแต่จริงๆพิธีการของงานศพเนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้างครับสำหรับมัคคทายกวัด
ใช่ จริงๆแล้วครับงานฌาปนกิจศพเนี่ยนะครับมันก็ต้องทำตามฐานะความสมควรของผู้ตายของครอบครัวผู้ตายนะถ้าเวลาคนที่เขามีฐานะหน่อยก็นู่นงานศพก็7
ครับ
วันถึง9 วันนะฮะแล้วก็กำหนดวันเผาแล้ววันเผาเนี่ยมันต้องกำหนดตามวันที่พระสงฆ์กำหนดให้ว่าต้องเผาวันไหนแล้วก็ต้องมีการสวดให้ทุกวันทุกวันทุกวันแต่เดี๋ยวนี้ครับพอ organize เข้ามาครับทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมด แล้วก็ยังไม่ใช่แค่งานศพครับก้าวไก่ตอนนี้ก้าวไก่ไปถึงงานฝังลูกนิมิตงานฝังลูกมกทายกงานฝังลูกหลวงพ่อ
โอ้โห มีลูกหลวงพ่อด้วย
เอาลูกหลวงพ่อตายไงแล้วก็มาจัดงานศพไงเขาก้าวไกลมาถึงตรงนั้นครับ
โอ้จริงๆแล้ว
เขาก้าวไกลมาถึงตรงนั้นครับ
ผมอยากจะบอกครับคุณพิธีกรครับ
ก็ดูสภาพมันสิครับ
อ้าวคนวัยรุ่นเนี่ยเขายังต้องไปเลย
ครีเอทีฟวัยรุ่นฮะบริดังอย่า
อ๋อ
ไอ้คุณทิ้งทรงผมนี่มันสไตล์อะไรฮะ
อันนี้
อันนี้ตัดจะให้หมาแทะเอาครับ
อ๋อ
นี่ก้าวร้าวผมเองเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวคุณลุง
ผมฟ้องได้นะ
คุณลุงใจเย็นนะ
ฟ้องใคร
อันนี้ไม่ใช่ผมนะฮะเป็นขนจมูกผมที่งอกขึ้นมา
อะไรฮะ งอกผ่านนี่คุณเซ็ตเหรอฮะ
ครับผมเป็นขนจมูกแล้วค่อยๆงอกออกมาจมูกแล้วผมเซ็ตข้างบน
ก็ดูสิครับมันรั่วขนาดนี้ฮะ
ครับผมแต่อันนั้นคือนอกประเด็นฮะ
อ๋อแต่ทรงผมคุณนี่คุ้นๆนะครับผมเหมือนเคยเห็นที่ไหน
เนี่ย
เหมือนผมเคยเห็นคนอยู่คนหนึ่งครับ
ใครฮะ
วัยรุ่นมากครับผมทรงนี้เลยนะฮะ
ใคร
ใคร
เหมือนว่าเขาอยู่ตรงใต้ทางด่วนรามอินทราถือถุงปุ๋ยยืนคุยคนเดียวนะครับตรงนี้เลยนะ
แต่คนละแบบกัน
เพราะเราเป็น
ผมเซ็ตขึ้นไป
ขนจมูก
งอกออกจากขนจมูกนี่คือโกนนี่ผมหัวล้นเลยนะ
อ๋อจริงแล้วคุณหัวโล้นเอาขนจมูกไปแปะ
หัวล้น ขึ้นมาแปะครับ
อ๋อ
ครับผม
ครับมันรั่วครับเชื่อผมเถอะ
นี่คุณคิดได้ยังไง
ผมไม่รู้อะ
ก็ดูพวกมันสิเนี่ยความคิดของพวกมันน่ะ
ความคิดของคนเป็นครีเอทีฟต้องจะฉีกแหวกแนว
ฉีกแหวกแนวทำไมคุณถึงสนใจที่จะมาเป็น organize งานศพนะฮะมันเป็นไม่ได้เป็นงานรื่นเริงนะฮะ
บางงานเนี่ยไม่มีระเบียบแบบแผนยึดนึกอยากทำแล้วก็ทำผมเป็น organize เนี่ยค่อยๆจัดทีละลำดับ1 2 3 4 5บางคนเจ้าภาพบางคนต้องการความคึกครื้นฮะ
อ๋อไอ้ผมว่า
ไม่ต้องการความเศร้า
เดี๋ยวคุณกลับไปเนี่ยคุณไปซอย ตัดออกเลยได้ไหมเพราะคุณหายใจแรงมากเลยข้างเนี้ยเหมือนข้างนี้มันไม่มีอะไรหายใจแล้วคุณ
เอาไหมฮะ ผมตอนแรกตัดออกแล้ว
อ่าฮะ
แล้วนี่เด็กเซ็ตอยู่
อ๋อคุณชอบของคุณนะ
นี่ ผมชอบผมนี้เอานี่ก่อน ผม
ครับ
ลุงวัดลุงเนี่ยบางทีคนตายเยอะไง
เอางี้ดีกว่า
7-8 ศพตายเยอะศาลาเต็มทำยังไงล่ะนี่ฮะเจ้า
เอาศาลาเต็มก็เอากองไว้ข้างกำแพงวัดก่อนสิ
ไม่ได้สิลุง
เอามันก็ต้องตามคิวละครับคนเราบางทีตายวันนี้ก็ไม่ใช่เผาวันนี้ได้ครับมันก็ต้องเรื่องมันเผาไป
คนตายเขาบางคนเนี่ยเขาต้องการความคึกครื้นไม่ได้การความเศร้าลุง
อันนี้ก็ถูกครับ
ผมมีตัวอย่างมาให้ท่านดูเผื่อท่านอยาก
อย่างงานแรกงานศพแปลกๆของคุณเนี่ยจัดงานศพแปลก
งานศพผมที่เคยจัดมาเมื่อปี
ปี35
2535
ครับผม
ครับผมเป็นงานเขาเรียกว่างานศพแล้วลุงคนนี้เนี่ยเป็นคนชอบเที่ยวโคโยตี้
อ๋อ
คึกครื้นไปเปิด member มีโคโยตี้ข้างกายก่อนตาย
ไปร้านไหนฮะคุณลุงชอบไปร้านไหน
รู้สึกว่าจะเป็นไม้เอก
โอ้พระเอก
ครับผม
เอาเอ่ยชื่อเขาด้วยเอ่ยชื่อเขาด้วย
ไม้เอกฮะ คุณถามมาเนี่ยฮะ
ผมอยากรู้ผมอยากรู้เฉย
โถ่ให้ผมตอบยังไงล่ะ ทีอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้ฮะผมก็เลยจัดงานศพแบบคึกครื้นแล้วก็จ้างโคโยตี้มาเต้นหน้าโรง
นั่
นี่หู
นคุณดูสิคุณดูมันทำเอาโคโยตี้มาเต้นหน้าโรงแล้วคุณจะลืมว่านี่มันวัดครับฮะแล้วพระนะไม่ได้หลับได้นอนเลย
ทำไมครับ มันเป็นความต้องการความ
คุณจัดที่ไหนนี่คุณจัดงานที่วัดหรือที่ไหน
อันนี้ที่วัด
ใช่นั่นมาจัดที่วัดคิดดูแล้วมันเอาโคโยตี้แต่งตัวอย่างเงี้ยฮะแล้วพระทั้งวัด
เจ้า
ห้องน้ำไม่ว่างเลยอ่ะ
อ๋อคุณหลวงพ่อไปปัสสาวะ
ขอ
ใช่พระบางคนนี่อาเจียนออกมาเลย
รับไม่ได้
ภาพนี้มันดูไม่ได้
เอาแล้วมีงานอื่นไหมฮะ
งานอื่น เป็นงานนี้ดีกว่าฮะ นี่คือเขาเรียกว่าเป็นงานศพเหมือนกันแต่เขาเบื่อในการนอนโลง เขาก็เลยต้องการให้ผมเนี่ยทำโลงศพขึ้นมาใหม่
เป็นงานศพแบบว่าใครฮะ
นี่ฮะนี่คือสภาพโลงศพของเขา นี่ผมจัดแล้วอันนี้
โอ้แทนใช้โอ้นี่คุณไปจัดถึง
แอฟริกาใต้
ครับผม
เป็นโลงศพแล้วแบกขึ้นเครื่องแล้วก็เตรียมตัวเผานี่เผาพร้อมเครื่องนะ
เผาทั้งเครื่องเลยฮะเหมือนเผากงเต็กอะไรแบบนั้นแต่แทนที่จะใช้โลงเราใช้เป็นเครื่องบินเอา
ครับผมเพราะเขาไม่ต้องการความร้อนมากร้อนพอดีพอดีแบบพอสุกมีเดียม
อ๋อนี่คุณทำเนื้อโกเบหรือเปล่าครับเนี่ย
มันเป็นความต้องการความประสงค์ของคนตายฮะญาติคนตายก็การอย่างนี้ฮะ
อะไรฮะ
เป็นพลุสังเกตไหม เขาเอาอัฐิฮะอัฐิหรือกระดูกคนตายหลังจากเผาแล้ว
ครับผม
ไปใส่ไว้ในพลุฮะ แล้วยิงขึ้นฟ้าครับจังหวะยิงขึ้นฟ้าปุ๊บพอพลุแตกโกรธเกิดแตกหมดเลย
กระจายเลยแบบว่าเหมือนว่าพุ่งสู่ท้องฟ้ากระจายปึ้ม
บั้มเลย
แล้วเราญาติของทางผู้ตายทำไงฮะ
ตามเก็บเอง
อ้าว
เขาต้องการแบบพุ่งมาแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยไป
ลงปุ้ม
นี่
นี่
ทำมันไม่ถูกต้องการทำแบบนี้ก็เปรียบเสมือนการลอยอังคารเราก็ต้องไปลอยตามแม่น้ำบางคนนี่ทำไมต้องไปลอยเจ้าพระยาก็ถือว่าเจ้าพระยาโอ้ยจะโตชาติหน้าจะได้เป็นหลวงเป็นพญาอะไรประมาณนั้นบางคนก็ไปลอยทะเล
เขากลัวน้ำไงนี่เขาบอกผมนะแต่เขาต้องการความผาดโผนเป็นนักกีฬา extreme ฮะ เล่นโรลเลอร์เบลดมาก่อน สเก็ตบอร์ด
นี่ผมจะเชื่อคุณได้ไหมเนี่ย
อ้าว คุณนี่งานผม
เหมือนมันพูดไปเรื่อยเปื่อยนะ
อ้าวคุณ
ผมขอดูอีกสักงานหนึ่งงานคุณงานหนึ่ง
งานนี้อย่างที่บอกครับว่าเจ้าของคนตายเนี่ยเป็นคนรักความเร็ว
ครับ
เป็นชีวิตจิตใจเลย
รักความเร็ว
มีมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่ง
ครับ
เป็นนักแข่งเขาเรียกว่า500 ซีซีฮะ
อันนี้อย่างที่ผมเคยพูดไว้ผมได้ดูอยู่วันนั้น
ศพเขา ต้องการเผาแบบนี้ครับ
เผาไปกับมอเตอร์ไซค์
นี่คือศพนะฮะ
นี่ศพเหรอฮะ
ครับผม
ไม่ใช่หุ่นขี้ปื้น หุ่นขี้ปื้น ขอโทษครับผมรีบพี่ครับผมรีบพี่
ไม่เป็นไร
ขอ
นี่ไม่ใช่หุ่นขี้ผึ้งคุณแจ๊คอาจารย์นี่คือศพ นี่คือศพเขาต้องการ
คุณร้อยหุ่นขี้ผึ้งผมเนี่ย
เดี๋ยวผม
ซาก่อน ครับผม
ผมจะพูดให้มันกลบเกลื่อนไป
ขำตัวผมเอง ไม่ใช่หุ่นขี้ผึ้งเหรอฮะ
นี่คือหุ่นขี้ผึ้งมอเตอร์ไซค์นี่เป็นมอเตอร์ไซค์เขาเองเขาบอกว่าถ้าเขาตายเนี่ยให้เอาเขาเนี่ยมาคร่อมมอเตอร์ไซค์แล้วเผาพร้อมมอเตอร์ไซค์แล้วบิดด้วย180
คือเผาแล้วสตาร์ทออกจากวัดไปเลย
ครับผมครับผม
อ๋อ
ไม่ทั้งที่รถยังวิ่งอยู่
แหวแล้วไปเหมือน Ghost Rider
ใช่ฮะแล้วพอจังหวะเขาไหม้หมดตัวปุ๊บไฟมันไปโดนถังน้ำมันบึ้มระเบิดตายพอดี
เขาตายอยู่แล้วจะตายพอดีทำไมล่ะครับ
ตายซ้ำตายซ้อน
โอ้โห
ตายยิ่งกว่าตายเขาชอบความเร็ว
มันไม่ใช่แล้วครับมันโอ้โหมันเกินไปครับมันไม่ได้อยู่ในวัฒนธรรมมันไม่ได้อยู่ที่การมุมมองของคนตายนะครับเราควรจะให้เกียรติคนตายแล้วถ้าเกิดมันขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วดวงวิญญาณเขาจะไปอยู่ที่ไหนล่ะครับ
อ้าวอยู่ในสนามแข่ง ค่อยบิดไปอยู่ในสนามแข่งเขาจะเป็นผีเฝ้าสนามแข่งมอเตอร์ครอส
แล้วมีไหมฮะงานศพ
โอ้โหนี่งานนี้เป็นงานเรียกว่าชิ้นโบแดง
ครับผม
ครับผมจัดงานนี้เนี่ย เป็นการตายหมู่
ฮะ
ตายหมู่เลยนะ
ตายหมู่ตายรวมกันเยอะๆเผาทีเดียวทอดทีเดียว
เหมือนเป็นเหตุการณ์สลดใจนะ
คือพูดง่ายๆว่าเขาอยู่หมู่บ้านเดียวกัน แล้วจังหวะตายหมดทั้งหมู่บ้านจัดรวมกัน
งานนี้เท่าไหร่ฮะ
ผมรับเป็นเงินรูปีฮะ
เอาคุณมีเป็นลูกครึ่งอินเดีย
รูปี
คุณรับเงินรูปี
อ๋ออย่างนี้ต้องคิดเป็นหัวใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
น่าสนใจนะ
ผมคิดเป็นรูปี
เราเก็บรายหัวใช่ไหม
งานนี้กี่รูปีฮะ
12 รูปี
12 รูปีนี้เท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับ
1 รูปีเท่ากับเท่าไหร่
1 รูปีเท่ากับ12 รูเดือน
อ๋อเอาแล้วผมต้องอยู่ใกล้ๆคุณละ
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ใช่เหรอฮะ
ผมต้องอยู่ใกล้ๆใช่ผมก็สงสัยเหมือนกันแล้ว1 รูเดือนละฮะ
1 รูเดือนเท่ากับ12 รูปี
ไปยะผมใช่แล้วอันนี้ไม่เคยไป
ผมกลับที่เดิมเลย
นี่คืองานศพ
ตายหมู่ฮะ
ตายหมู่ผมทำไว้
เอาแล้วครับผมบอกได้เลยนะครับ
ไหน
เดี๋ยวก็เสียผมจะโชว์ชิ้นโบแดงผม
เอา ดูดิ
ตายหมู่ครับ
ครับ ไหนโอ้ย
นี่คือตายหมู่
เอาแล้วนี่คุณจัด
โอ้ตายแล้ว
นี่ปลาเหรอฮะ
โอ้ตาย
นี่คือการตายหมู่ของเขา
อ๋อเหรอ
แล้วคุณไปทำไงอันนี้งานนี้จัดยังไงฮะ
จัดงี้เขาเรียกว่ามีกระทะร้อนๆซะหน่อย
มีอะไรบ้างฮะ
ค่ะมีกระทะร้อนต้มน้ำให้เดือดเลยนะฮะแล้วก็จับพวกเขาเนี่ยน่าสงสารมาก
ครับ
หย่อนลงไปในกระทะ
โอ้โห
พอกรอบได้ที่
อันนี้เป็นพวกดอกไม้จันทร์พวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
อันนี้พวกพริกพวกขิงพวกข่าครับ
เอาทำไมไม่ใช้ดอกไม้จันทร์
เขาชอบทานเครื่องเทศถึงบอกไงว่าต้องการเงินรูปี
อ๋อนี่พอจัดงานเสร็จพอทอดเสร็จเรียบร้อยก็เชิญแขกมารับประทานศพพร้อมๆกัน
ครับ ถูกต้องฮะ
ผมบอกได้เลยของเขาเนี่ยจริงๆแล้วนะถ้าสรุปโดยรวมแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ครับตามวิธีการมันก็ไม่ถูกต้องและไอ้สิ่งที่ถ้าเขาสิ่งที่เขาจะไปทำเนี่ยทำที่อื่นมันไม่เป็นไรครับแต่ไม่สมควรมาทำในวัด
เอางี้ดีกว่ามันเดือดร้อนคุณลุงเพราะอะไรฮะ
มันต้องเดือดร้อนสิครับคุณคิดสิญาติโยมเพื่อนฝูงที่เพื่อนคนตายเนี่ยเขาก็ต้องมารวมตัวกันในวันที่คนตายเนี่ยใกล้จะเผาพรุ่งนี้แล้วเนี่ยแล้วเขาอยู่กันเนี่ย7
ครับ
วันเนี่ยเขาต้องนอนเฝ้าศพกันถ้าเขาอยู่เฉยๆก็จะทำอะไร ครับและต่อไปเนี่ยถ้าเกิดคุณจัดงานมาเนี่ยวันเดียวจบอย่างเงี้ยแล้วพวกไฮโล พวกไพ่ตองป๊อกเด้งเนี่ยเขาจะไปเล่นกันที่ไหน
อ้าว
ส่วนมากเขาก็เล่นงานศพนี่แหละครับ
แล้วคุณลุงผมถามจริงทำไมคุณลุงต้องไปเดือดร้อนแทน
ไม่เดือดร้อนได้ยังไงล่ะมันเป็นรายได้ของทางวัดและเป็นรายได้ของครอบครัวผมฮะและพวกไฮโล
ใช่
ป๊อกเด้งเนี่ยเขาจะไปเล่นกันที่ไหนคุณคิดบ้างไหมคุณคิดบ้างไหมมีสมองกันบ้างหรือเปล่า
แล้วทำไมต้องเดือดร้อนอะไรขนาดนี้ล่ะครับ
ไม่เดือดร้อนได้ยังไงผมเป็นเจ้ามือ
อ้าวดีครับผม
งามไส้แล้วครับวัดนี้นะครับผม
ยังไงผมก็ว่าของผมดีกว่า
มันไม่ได้ครับ
คืนเพลงแล้วกัน
เอางี้ดีกว่าครับบอกให้แล้วครับผมจะจัดงานศพแบบไหนเนี่ยก็แล้วแต่ทางญาติผู้ตายเนี่ย
ไว้ก่อน ครับ
อยากจะได้แล้วกันนะครับผมแบบนี้ก็ได้ครับแต่ให้มันเยอะเกินจนคนอื่นเขามองว่าเอ้ยแบบนี้เนี่ยไม่เหมาะสมนะครับผมเรื่องราวไว้ตรงนี้ไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผมต่างคนต่างอยู่ครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับกับนั่งเทียนเพี้ยนข่าวสวัสดีครับ
ครับ